ค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงของ AEC Plus Delivery ค่ะเกาะติดทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวพบกับคุณวันดีวรรณเมธังกุลค่ะคุณวันดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดร.รุ่งคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญนะคะของไทยค่ะเป็นวันจักรีเพราะฉะนั้นเราก็แต่งชุดไทยนะคะในวันนี้ค่ะต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะชื่นชมความเป็นไทยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มนะคะเป็นเรื่องราวของกัมพูชาค่ะที่เปิดใช้สะพานนะคะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ค่ะการก่อสร้างครั้งนี้นะคะได้รับความช่วยเหลือมาจากรัฐบาลของจีนค่ะซึ่งสมเด็จฮุนเซนนะคะได้โพสต์กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ส่วนตัวเป็นการขอบคุณนะคะทางการของจีนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือค่ะกัมพูชาในการที่จะพัฒนานะคะเส้นทางต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
ค่ะโดยในส่วนของจีนเองนะคะให้ความช่วยเหลือกัมพูชาในหลากหลายด้านเลยนะคะทั้งเรื่องของการพัฒนาระบบการขนส่งคมนาคมหรือว่าความเป็นอยู่ของชาวกัมพูชาเองค่ะสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ของกัมพูชานี้เป็นแห่งที่6นะคะก็ทำให้กัมพูชานั้นมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงมากที่สุดในอาเซียนค่ะ
ค่ะ
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ในจังหวัดสตึงแตรงทางตอนเหนือของกัมพูชาที่เพิ่งทดลองเปิดให้บริการมา 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 6 ที่สร้างด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลจีนบนลำน้ำสายนี้
ค่ะ
จากสะพานข้ามลำน้ำโขงส่วนที่ไหลผ่านดินแดนกัมพูชาจำนวน 9หรือว่า 10 โครงการในปัจจุบันนะคะซึ่งทำให้ประเทศกัมพูชามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่มากที่สุดในอนุภูมิภาคนะคะในขณะที่สะพานข้ามแม่น้ำโขงอีกแห่งหนึ่งที่จังหวัดเปรแวงนะคะก็จะมีการเปิดใช้ก่อนช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะสำนักข่าวซินหัวมีการรายงานนะคะว่าจีนนั้นกลายเป็นประเทศที่ให้การสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชาค่ะซึ่งก็รวมนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนสะพานท่าเรือค่ะสะพานตรึงแตรงค่ะมีความยาวถึง 1,731 เมตรนะคะกลายเป็นสะพานบนจุดตัดสี่แยกอินโดจีนแห่งใหม่ในอนุภูมิภาคค่ะซึ่งก็เป็นจุดข้ามแม่น้ำโขงนะคะเชื่อมต่อระหว่างไทยกัมพูชาสปป.ลาวแล้วก็เวียดนามทำให้โครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางตอนเหนือในดินแดนกัมพูชานั้นเกือบจะสมบูรณ์ค่ะซึ่งเป็นประโยชน์โดยตรงนะคะต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในประเทศของกัมพูชารวมทั้งไปเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะขณะที่สมเด็จฮุนเซนค่ะนายกของกัมพูชาก็มีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่าขอขอบคุณอย่างลึกซึ้งนะคะกับความช่วยเหลือที่ไม่มีเงื่อนไขจากจีนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะในการให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาคมนาคมขนส่งและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนตลอดหลายปีที่ผ่านมาและปีนี้เองรัฐบาลจีนยังให้ความช่วยเหลือเป็นเงินแบบให้เปล่าอีกประมาณ 165 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการพัฒนาการศึกษาสาธารณสุขโครงการพัฒนาทางด้านสังคมจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอีกประมาณไม่ถึง 8 เดือนแล้วนะคะก็จะถือว่าเป็นการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างแท้จริงค่ะซึ่งทั้งนี้นะคะไทยเราเองค่ะก็ยังต้องจำเป็นนะคะที่จะพัฒนาค่ะไม่ว่าจะเป็นจุดผ่านแดนหรือว่าสินค้าต่างๆนะคะขั้นตอนการตรวจศุลกากรด้วยนะคะให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นซึ่งโดยเฉพาะการเชื่อมต่อค่ะกับประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะคะหรือแม้กระทั่งสปป.ลาวหรือแม้กระทั่งไปทางฝั่งเมียนมาเองด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะซึ่งล่าสุดทางสปป.ลาวกับเวียดนามเขามีการพัฒนาในจุดผ่านแดนนะคะคือสินค้าที่มาจากสปป.ลาวผ่านจุดตรวจผ่านแดนที่สปป.ลาวแล้วนะคะก็จะไม่ต้องผ่านที่เวียดนามนะคะหรือในทางกลับกันที่มาจากเวียดนามผ่านจุดตรวจกันแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านจุดตรวจที่สปป.ลาวซึ่งรองเลขาธิการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.เชื่อว่าในอนาคตในอาเซียนจะมีพัฒนารูปแบบนี้ไปติดตามจากรายงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นับถอยหลังอีกไม่ถึง300วันจะเข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันแล้วนะคะขณะนี้ทุกประเทศสมาชิกกำลังเดินหน้าพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและระบบขนส่งคมนาคม โดยรองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ยอมรับว่าจุดที่ยังเป็นจุดอ่อนของไทยในการก้าวเข้าสู่ AEC คือการที่ถนนหนทางต่างๆยังไม่เอื้ออำนวยในการเชื่อมโยงไทยสู่ภูมิภาคอาเซียนอย่างที่ควรจะเป็น ประเทศไทยจึงควรจำเป็นต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้างการเชื่อมโยงระหว่างประเทศต่างๆในอาเซียนโดยเฉพาะในประเทศกลุ่ม CLMV คือกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนามในเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจจากตะวันออกสู่ตะวันตกซึ่งถือว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคนใช้จริงแน่ๆนะครับเพราะว่าแม้แต่ส่วนของ ออกจากแม่สอดไปทางกกแลกที่ไปนิคมอุตสาหกรรมเจอผู้ประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการตรงนั้นเขายังมาใช้แหลมฉบังเลยนะ <laughs> เขาผลิตแล้วก็ ขนรถมาที่แหลมฉบังนะครับมาใช้ท่าเรือเราออกไปทาง ข้างล่างนะครับออสเตรเลียหรือว่าที่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะเป็นศักยภาพไม่เฉพาะของประเทศไทยแต่กับเป็นทั้งของภูมิภาค นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ความพร้อมหรือว่าอะไรก็เป็นโครงการระยะยาวนะครับ หน่อยหนึ่งกว่าจุดอื่นนะครับจุดอื่นถ้าเป็นทางแม่สอดอรัญประเทศหนองคายมุกดาหารพวกนี้ค่อนข้าง ภาวะเศรษฐกิจหรือว่าในเรื่องของ ธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นศักยภาพสำหรับอนาคต
ระเบียบขั้นตอนการผ่านแดนในการขนส่งสินค้าข้ามประเทศยังเป็นจุดที่เป็นต้นทุนสำคัญต่อราคาสินค้านะคะโดยรองเลขาธิการสสช.ระบุว่าขั้นตอนการตรวจปล่อยสินค้าผ่านแดนเหล่านี้ถือเป็นต้นทุนของการขนส่งถึง30%เชื่อว่าในอนาคตจะมีความร่วมมือในการตรวจปล่อยสินค้าแบบเบ็ดเสร็จเพียงจุดเดียวหรืออาจจะต้องเชื่อมโยงการตรวจปล่อยสินค้าผ่านแดนให้เป็นระบบเดียวกันเหมือนกับความร่วมมือที่เกิดขึ้นในสหภาพยุโรปสสช.ประเมินว่าหลังจากปีนี้จะต้องมีการเชื่อมโยงเส้นทางการขนส่งทั้งทางถนนและทางรางโดยในส่วนของทางถนนหลังจากที่มีการปรับปรุงหรือว่าขยายถนนด่านศุลกากรในพื้นที่ต่างๆจะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นนอกจากนี้ในการพัฒนาด่านในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งในส่วนนี้รัฐบาลจะมีการหารือกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อพัฒนาขยายเศรษฐกิจร่วมกันระหว่างสองประเทศ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณซีรีส์ by คุณชาลอตธนวนิกค่ะ